วันนี้พา FC มาชม Honda LS125 กับปัญหานี้ครับ คันนี้ LS คันเมื่อกี้ได้เปลี่ยนอะไหล่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนใส่อันใหม่นะครับ ชุดไฟตรงนี้เสียแล้ว เปลี่ยนชุดไฟใหม่แล้วครับ โอเคแล้ว รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ LS รถเล็กของ Honda ถังหน้า ครับ แรงใช้ได้ กุญแจ แจ๋ว เปิดแล้วไม่มีอะไร ปิดดีกว่า บางท่านอาจจะสงสัยว่ารถคันนี้ทำไมคุ้นๆจัง คุ้นจริงๆครับคันนี้ เขาเรียกว่าเปลี่ยนสีใหม่ แต่รูปทรงยังคล้ายๆเดิมครับคันนี้ อ้าวสตาร์ทฟังเสียงครับ เบาๆ นิ่งๆ คันนี้ทำเฉพาะชุดไฟเฉยๆนะครับทำให้สตาร์ทติดเฉยๆ แต่อาจจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กอยู่นะ ไม่เงียบ100%นะ ก็รถเก่าอะครับ FC ต้องทำใจนะครับว่ามันเป็นรถที่มีอายุอานามมาแบบค่อนข้างนานนะครับ 30 ปีโดยประมาณ จะให้มันเงียบกริบเหมือนกลับออกมาจากโรงงานมันก็ไม่ใช่นะครับ FC นะถ้าจะทำขนาดนั้นเราต้องลงทุนมากนะครับ ต้องทำใจไว้นะครับสำหรับคนที่จะเล่นรถสายประมาณนี้ครับ หาก FC ท่านใดมีปัญหาหรืออะไรสอบถามนะครับ ผมจะให้ Facebook ช่างนะครับ ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ สอบถามได้โดยตรงเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณ FC สำหรับในการชมคลิป Honda LS 125 คันนี้ ไปแล้วขอบคุณครับ สวัสดีครับ